ครูจะพัฒนาตัวยังไงให้แฟนเก่าที่เกลียด กันให้มันลืมไม่ลงคะ ปล่อยวางนะคะจิตเราจะได้สงบ เอาเวลาที่เราจะทำอะไรให้เขารู้สึกเสียดาย ผิดหวังผิดพลาดที่เลิกกับเธอไป คุณต้องดีกว่าเดิม ดีกว่าที่เคยอยู่กับเขา ดีกว่าเมื่อวานที่คุณเคยเป็น ดีกว่าเดิมไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนี่คือภารกิจของเรา ที่เราจะต้องพัฒนาตนเองให้ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ลอยขึ้นไปจากจุดตรงนี้ จุดตรงนี้คืออะไร จุดที่คุณกำลังต้องการ อยากจะฟาดฟันกับคู่ของคุณ อยากจะทำให้เขาอิจฉา อยากจะเอาชนะอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณ ต้องลอยตัวเองขึ้นจากจุดนี้ให้ได้ ไม่งั้นคุณก็จะอยู่ในวิวเดิมๆ ฟาดฟันไปมา เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะเอาไปฟาดฟันเขาเนี่ย เอาไปพัฒนาตนเองซะ ทำอะไรได้บ้าง อ่านหนังสือ ทำไงให้รวยขึ้นกว่านี้อีก ทำไงให้สวยขึ้นกว่านี้อีก ทำยังไงให้ชีวิตมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองอีก พอลอยตัวเองขึ้นไปแล้วไปอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งที่มีผู้ชายเยอะแยะมากมาย ที่เป็นผู้ชายเกรดเดียวกันกับคุณ แล้วคุณก็จะได้แฟนดีๆ อันนั้นแหละค่ะ เขาจะเสียดายมากที่สุด คุณได้แฟนดีกว่าเขานี่แหละ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำโอเคป่ะ?